สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ก็ออกนามซึ่งทีนี้ผมจะมาสอบถามพ่อค้าแม่ค้านะครับ ว่าปันปรือมัง น้องบ่าวครับ
โอ้ครับ
ค่ายดีไหมครับวันนี้
ได้ดีครับ
ยุคเศรษฐานี่ครับยุคประยุทธ์เนี่ยได้ดีว่าน้องหวะขายของ
ได้ได้
ได้ได้อันนี้ครับโอเคถ้าว่าอยากได้นายกอยากได้ก็มาครับ
มาดู ทักษิณเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปสอบถามปานะครับ ร้านนี้ ครับสวัสดีป้าสวัสดีผมมาจากรายการโป๊สำรวจซึ่งทีนี้ระหว่าง ยุคเศรษฐานี่ครับ
เอาอะไรนะแมงลักกับไอ้นี่อะ
กับลุ งยุทธนี่ปลาขายของอะไรดีว่าครับ ถึงยังไงลุงยุทธกลับมาไหมครับ ผมฟังเสียงกลางหมาครับไม่ต้องอายครับไม่ต้อง
เด็กวิ่งนะ
โอเคนะเขียนนี้นะ
ค่ะ
ค่ะแต่รักลุงยุทธเหมือนเดิมนะโอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับกะ ยุคเศรษฐานี่ครับยุคประยุทธ์อะไรดีว่าครับ
ยุทธประยุทธ์ค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับเล่แต่ตันเล่เนี่ยยุคเศรษฐกิจปันนี้ตลาดนัด มาทักตัวก็ไม่ใจเห็นนี่นะเวียดนา